วันเราได้มีการจับจับรางวัลเนอะเป็นงานลงทะเบียนเนาะของลงทะเบียนของร้านชุมพลงานแฟร์ของคุณปกรณ์มาเมื่อวันที่อะไรคะ
ครับ มาน่าจะวันจันทร์ที่ผ่านมา
วัน วันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็จับได้ชื่อของคุณปกรณ์มาตรงนี้
ใช่
ก็จะเป็นของรางวัลจะเป็นตัวนี้ค่ะของดีวอน ชุด
ขอบคุณครับ
ตัวนี้เลยนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นลูกค้าประจำของชุมพลไหมคะ
ประจำมาก็พวกอุปกรณ์อะไรก็ซื้อ
ประจำ ซื้อที่นี่เลย เออขอทานทำงานเกี่ยวกับอะไรคะตรงนี้
ผมเป็นสถาปนิกครับแล้วก็ก่อสร้างด้วย
สถาปนิก ก่อสร้างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ขอบพระคุณมากนะคะคุณปกรณ์ที่มาอุดหนุนทางร้านเรานะคะ
ครับ ครับยินดีครับ
แล้วเออเดือนหน้านี้สิบสอง ยี่สิบเอ็ดจะมีงานของพูม่า
ได้
นะลองเชิญเชิญมาดูนะคะจะเป็นพวกเอ่อพวกปั๊มลมพวกแบบ
ได้
เยอะแยะเลย ใช่สว่านปั่นไฟเยอะมากตรงนี้ก็ขอบคุณมากค่ะอันนี้นะคะ
ครับผม ได้ครับ ขอบคุณครับ
ของรางวัล
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ